มันเป็นมะเร็งที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้แบบว่าค่อนข้างที่จะสร้างความวิตกกังวลได้ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นมะเร็งที่เจอเยอะที่สุด อันเนี้ยจากงานวิจัยเลยมีคนเขียนไว้ชัดเลยว่าเหมือนบางครั้งโลกพังทลายไปเลย ผู้ป่วยมะเร็งเต้านม นอกจากกังวลว่าจะต้องเสียเต้านมแล้วอะเขายังกังวลอีกนะว่า แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่ออะไรอะ ต้องบอกก่อนว่าเดิมทีอ่ะผมเป็นนักจิตวิทยาอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็งานแรกเลยที่ได้ทำเนี่ยไม่ใช่งานในแผนกจิตเวชเป็นงานในแผนกผู้ป่วยระยะสุดท้าย แล้ว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากงานวิจัยในในศูนย์ที่ผมทำเองเนี่ยผู้ป่วยระยะสุดท้าย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ป่วยมะเร็ง และผู้ป่วยมะเร็งทั้งหมดเลยที่เจอเยอะที่สุดไม่ว่าจะเป็นทั้งโลกใบนี้ทั้งในแบบว่าภูมิภาคเอเชียในประเทศไทย หรือในศูนย์หรือในโรงพยาบาลผมทำเองก็คือผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ในการทำงานของผมด้วยแล้วก็ดูแลผู้ป่วยด้วยเนี่ยมาตลอดระยะเวลา สี่ ปี ผมสังเกตเห็นว่าผู้ป่วยคนหนึ่งอะกระทบมิติทุกด้านในชีวิตของเขา มาเจอเราอะบางครั้งได้แค่เดือนเดียวแล้วเขาก็เดินทางไปยังโลกถัดไปแล้ว เราไม่มีเวลามากเพียงพอที่จะดูแลเขาให้ครบทุกมิติในบางด้าน เลยอยากสร้างตรงเนี้ยให้มันเป็นแบบจุดเริ่มต้นของผู้ป่วยที่จะได้รับการดูแลจริงๆทางด้านจิตใจสังคมและจิตวิญญาณครับ ก็เลยเริ่มต้นที่จะทำ ก็เป็นอย่างนิพนธ์นี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ การเขียนเป็นภาษาไทย คนไทยอ่านได้ดี คนไทยเข้าใจได้ แต่เขียนเป็นภาษาอังกฤษคนทั่วโลกเข้าใจได้ เพราะว่ามันคือภาษาที่เราใช้เป็นสื่อกลาง ไม่ว่าใครที่อยู่ในดินแดนไหนในโลกใบนี้ มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถ search เข้ามาเจองานวิจัยของผมได้ โดยการศึกษาเนี่ยเป็นการศึกษาที่มีอยู่ สาม ระยะ โดยระยะแรกนะคะจะเป็นการศึกษาที่เราจะลงไปสัมภาษณ์เชิงลึกนะคะไปคลุกคลีตีโมงอยู่กับผู้ป่วยเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าของผมอะคือมะเร็งเต้านมคนเป็นเนี่ยมันมีระยะแบบเราเรียกว่า trajectory อะตั้งแต่สังเกตว่าตัวเองเหมือนมีก้อนอ่ะไปสกรีน ไม่ว่าจะเป็นการเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจ การรอฟังผลก็ทุกข์ทรมานแล้ว การมารู้ผลก็ตกใจอีก รอผ่าตัดอีก บางคนมันแพร่กระจายผ่านแบบน้ำเหลืองอ่ะ เออ พวกนั้นก็ต้องไปได้รับคีโมหรือฉายแสงอีกเนาะ พวกเนี้ยมันมันเป็นระยะที่ค่อนข้างยาว แต่ผมเนี่ยเลือกสัมภาษณ์ ในตอนที่ หนึ่งวันก่อนเขาจะผ่าตัด คำถามทุกคำถามเนี่ยสร้างมาจากทฤษฎีที่เราพิงหลังอยู่ ของผมเลือกทฤษฎีตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Bronfenbrenner Ecological System Theory ทฤษฎีตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีหลายมิติให้เราได้ถาม โดยปกติเราพูดถึงมะเร็งเต้านมเราก็จะพูดถึงแบบเออก็ไปรักษาดีก็ตัดออกก็จบแล้ว เราหลงลืมมิติทางด้านจิตใจ เราหลงลืมมิติทางด้านสังคม หลงลืมมิติทางด้านแบบ culture วัฒนธรรม และสุดท้ายก็คือมิติทางเวลา เมื่อเวลาเปลี่ยนไปพวกนี้มันก็จะเปลี่ยน เมื่อใช้ทฤษฎีนี้มาจับปุ๊บ เราจะเห็นภาพของมุมมองที่มันแบบ comprehensive เลยว่า อ๋อ ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมคนหนึ่งอะ ความทุกข์ทรมานที่เขาเจออะมันไม่ใช่แค่ด้านเดียวนะ มันทุกด้านในชีวิตเขาจริงๆ มันเปลี่ยนเขาไปทั้งชีวิตจริงๆ ข้อมูลที่ผมเจอเผชิญหน้าข้อมูลไม่ได้เป็นแบบนั้น เรื่องแรกที่เขากังวลเยอะๆเลยก็คือ เขาไม่อยากบอกคนอื่นนะว่าเขาเป็นมะเร็งเต้านมหรือรักษาอะไรอยู่ ทุกครั้งที่ต้องบอกอะมันทุกข์ทรมานใจเหลือเกิน ถ้าคนข้างหน้าเป็นคนที่เขารักอย่างเงี้ย บางคนเลือกที่จะปิดบังเอาไว้ ฉะนั้นเกือบทุกคนใน แปด คนที่ผมสัมภาษณ์อะห้องเต็มไปด้วยน้ำตาไหลพรากเลยอะแค่แบบคำสัมภาษณ์ที่ไม่ได้กระตุ้นจิตใจอะไรเลยนะ แต่มันพร้อมที่จะพรั่งพรูมันอยู่ข้างในมันโอเวอร์เวมออกมาแล้วอย่างเงี้ย เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า definition ขึ้นมา ความวิตกกังวลก่อนการผ่าตัดในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่รอรับการผ่าตัดเนี่ยหมายถึงอะไร อันเนี้ยก็จะจบงานวิจัยระยะที่หนึ่งจริงๆ หลังจากนั้นจะเข้าสู่เชื่อมจากระยะที่หนึ่งเข้าสู่ระยะที่สอง คือการเอาไอ้ข้อมูลพวกนี้มาสร้างเป็นข้อคำถามแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อ เราเอาคำพูดจริงๆของเขาที่ผ่านการวิเคราะห์ของเราเนี่ยมาสร้างเป็นข้อคำถาม แต่ของผมมันต่างไปมากกว่านั้น ข้อแรกเลยก็คือ ผู้ป่วยจะได้รับการ มานั่งดูตัวเองว่าเขามีอาการวิตกกังวลที่ออกทางด้านร่างกายหรือเปล่า เขารู้สึกว่าเขาแบบหายใจเร็วขึ้นไหมในขณะที่เขานอนอยู่ในห้อง เขารู้สึกว่าเขาแบบมือไม้เกร็งมากไหมหายใจเร็วขึ้นมือไม้เกร็งหรือบางคนแบบมีอาการหอบหัวใจเต้นเร็วอันเนี้ยเป็นข้อที่หนึ่งซึ่งเป็นข้อที่ วัดอาการวิตกกังวล มีอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือไอ้สิ่งที่อยู่ในอดีตอะมันกลับเกี่ยวข้อง กับความวิตกกังวลในขณะนี้ ผู้ป่วยหลายคนยังนั่งคิดอยู่เลยว่าฉันเป็นมะเร็งเต้านมจริงหรอในวันที่จะต้องผ่าพรุ่งนี้แล้วอะและเนี่ยเป็นหนึ่งในข้อคำถามที่ผมใส่เอาไว้ ผู้ป่วยมะเร็งเต้านม นอกจากกังวลว่าจะต้องเสียเต้านมแล้วอะเขายังกังวลอีกนะว่า แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่ออะไรอะในเมื่อมันไม่เหลือเต้านมแล้วอะ เพราะว่าตัวเองก็ไม่มีสามี หรือบางคนมีสามีแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าสูญเสียความเป็นหญิงไป แล้วสามีจะยังรักเหมือนเดิมไหมอะเรื่องพวกนี้บางครั้งอะมันพูดต่อที่สาธารณะไม่ได้อะแล้วเขาก็เก็บเอาไว้ในใจอะแต่คำถามที่มันแบบไปกระตุ้นอะทำให้เขาได้แบบปลดปล่อยเรื่องพวกนี้ออกมา นี่ก็เป็นอีกข้อคำถามหนึ่งข้อคำถามพวกนี้จะเห็นว่ามันมีครบทุกมิติ ของมะเร็งเต้านม แล้วก็ของทางด้านการผ่าตัด แล้วมันผนวกรวมกันออกมาเป็นเครื่องมือหนึ่งตัวอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นเขาจะได้ตอบในทุกๆด้านว่าเขากังวลด้านไหนสำหรับระยะที่สามนะครับเนาะเราจะเป็นระยะที่เมื่อเรารู้แล้วว่าเครื่องมือของเราเนี่ยมันมีค่าความเที่ยงตรง หรือค่าความเชื่อมั่นดีแล้ว เราจะนำเครื่องมือตัวนี้ครับไปเปรียบเทียบ กับไอ้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐานที่มีอยู่ก่อนนะครับเนาะเพื่อที่จะดูได้ว่าเครื่องมือตัวนี้ จุดตัดไหนสามารถแบ่งคนหรือแบ่งผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยออกเป็นกลุ่มที่มีความวิตกกังวลก่อนการผ่าตัด กับกลุ่มที่ไม่มีความวิตกกังวลก่อนการผ่าตัดได้อย่างดี เมื่อเราเราแบ่งคนออกแบ่งผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยได้เป็นสองกลุ่มนะครับเนาะเราก็จะไปโฟกัสกับกลุ่มที่เออเราคัดกรองแล้วว่าเขามีความวิตกกังวล เราก็จะดูต่อว่าเขาวิตกกังวลในเรื่องไหน เช่น บางคนวิตกกังวลเรื่องแบบ ไม่รู้ว่าไอ้ยาสลบที่ใช้เนี่ยมันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อตัวเขายังไง เขาจะฟื้นไหมหลังจากที่เขาดมยาเสร็จ หรือบางคนไปกังวลเกี่ยวกับ รูปลักษณ์ที่เขาจะสูญเสียความเป็นหญิงไป หรือบางคนไปกังวลกับ เฮ้ยแล้วหลังจากนี้เขาต้องรักษาอะไรต่อ เขาต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ เครื่องมือตัวนี้มันจะเป็นด่านแรกอะ เหมือนเป็นเพื่อนหนึ่งที่เขาจะสามารถตอบได้อย่างตรงไปตรงมาว่าเออฉันเนี่ยมีอาการนี้จริงๆ ฉันเป็นแบบนี้จริงๆ ฉันกังวลเรื่องนี้จริงๆ เราเมื่อเขากล้าที่จะพูดกล้าที่จะยอมรับกับตัวเครื่องมือแล้ว เครื่องมือเนี่ยมันจะส่งต่อข้อมูลให้กับพยาบาล ส่งต่อข้อมูลให้กับบุคลากรตรงนั้นได้รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เพื่อทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมณจุดนี้ลดทอนหรือปลอบประโลมนะครับเนาะความทุกข์ทรมานของเขา เช่นถ้ากังวลเกี่ยวกับเรื่องการรักษาเงินที่ใช้ในการรักษาเนี่ยนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยจะตอบเรื่องนี้ได้ดีมากเลยเพราะเขาเป็นคนมีความเข้าใจเรื่องสิทธิการรักษาเรื่องเงินที่จะใช้ในกระบวนการรักษาต่างๆได้อย่างดีแต่ถ้ากังวลเรื่องรูปลักษณ์แบบนี้นักจิตวิทยาเนี่ยจะสามารถให้การ counseling เนาะก็คือให้คำปรึกษาเพื่อที่ทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ได้แล้วก็ลดทอนความวิตกกังวลในช่วงนั้นไปได้อย่างเงี้ยครับเครื่องมือตัวนี้จะสามารถทำแบบนั้นได้เลยผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยมีอัตราความชุกนะครับที่เกิดสูงขึ้นทุกปีนะครับเนาะการที่เราไป screening หรือการที่เราไปตรวจมะเร็งเต้านมเนี่ยก็จะสามารถทำให้เรารักษามะเร็งเต้านมเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมได้ทั้งนี้มิติทางด้านการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยทางด้านร่างกายเนี่ยเราก็รักษากันไปแต่ว่ามิติทางด้านจิตใจสังคมและจิตวิญญาณเนี่ยเครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยได้คัดกรองได้ report นะครับความรู้สึกหรือความคิดที่แท้จริงทางด้านมิติอื่นๆทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสามารถดูแลผู้ป่วยมะเร็งเต้านมครับได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ย เพิ่มขึ้นได้อย่างครอบคลุมครับ